ผมไปเอง หาโชคเอง แล้วก็เสี่ยงโชคด้วยดวงของตัวเองซะส่วนใหญ่ แบบว่าส่วนมากเลยก็คือผมจะเอาตัวผมเนี่ยเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยตัวเอง แม่นบ่ครับ ประมาณนี้ ช่วงนี้ครับก็ลำบากครับ เงินก็หายาก ซื้อเลขก็บ่ถูก ไหนจะออกตระเวนไปหาเลขไกลๆ ไหนจะโควิดอีก เจอสถานที่เสี่ยง เพื่อที่จะหาแนวทางให้กับทุกคนนะครับ ถามว่าบ่ไปได้บ่ บ่ไปก็ได้ครับ แต่ว่าเคยไปล่ะ ก็อยากสิไปต่อ มันก็บ่ง่ายครับ มันก็บ่ง่ายคือหลายๆคนเนาะครับเนาะ เพิ่นก็อยู่บ้าน เพิ่นก็หาแนวทางให้ทุกคนได้เบิ่ง เพิ่นก็บ่เสี่ยง บ่ต้องเปลืองค่าน้ำมันรถ บ่ต้องเปลืองค่าใช้จ่าย ก็บ่ต้องขับรถไปไกลๆ ตื่นเช้ากลับดึก และก็บ่ต้องเสียเงินเสียทอง ที่สำคัญครับ ไม่เสี่ยงกับโควิด เพิ่นก็อาจสิสบายครับ แต่สำหรับผมบ่แม่นครับ สำหรับผมเนี่ยตรงกันข้ามทุกอย่างเลย แต่ถ้าบ่ไป มันก็บ่มีแนวทางให้ทุกคนเบิ่ง อย่าเพิ่งตกใจเด้อว่า ตาผมเป็นหยังคือแดงๆ ตอนนี้เวลาตี 3 จะครึ่งแล้วครับ ผมมานั่งอัดคลิป ผมไปขอเลขหม่องใด ผมก็ซื้อเลขตัวนั้นเด้ บ่แม่นว่าผมบ่ซื้อครับ ผมเป็นคนหาเลข ผมก็เป็นคนซื้อเช่นกัน เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบ ผมก็ซื้อคือกันครับ ถ้าถืกมาก็ถืกนำกันครับ แต่ถ้าไม่ถูก ผมก็บ่ถูกคือกันครับนี่ ทั้งหมดที่ผมถือนี่ครับ ลอตเตอรี่ของผมเองครับ ทั้งหมด 100 กว่าใบครับ ซื้อ 100 กว่าใบ ถืกอยู่ชุดหนึ่ง สวัสดีครับ ผมสิมีหยังให้ทุกคนเบิ่งครับ เดี๋ยว ผมมีหยังให้ทุกคนเบิ่งครับ เห็นนี่บ่ครับ นี่คือลอตเตอรี่ครับ อาจสิกลับด้านหน่อยหนึ่งครับ ลอตเตอรี่ทั้งหมดในมือผมครับ 100 กว่าใบ เต็มๆครับ 100 กว่าใบครับ เต็มๆ ของผมเองทั้งหมดเลยครับ บ่มีของผู้อื่นจักใบเลย มีแต่ของผมคนเดียวครับ 100 กว่าใบ และก็บังเอิญว่าเต็มๆ ถืกบ่ บ่ครับ ถ้าหากว่ามาเลขนี้นะ เต็มๆเลยครับ 56 มันบ่ออกครับ มันไปออกเลขอื่น ตัวที่เราเน้นบ่มา ตัวที่เราไม่เน้นมา ถ้าถามว่าถืกบ่ครับ ถืก แต่ถืกบ่หลาย ถืกบ่พอฮอดค่าน้ำมันรถนะครับ เป็นหยังตัวที่ซื้อไว้คือบ่มา บัดนี้ตัวซื้อหลายๆนั่นนะบ่ออก ตัวที่ซื้อน้อยๆนะคือออก บ่แม่นว่าบ่อยากถืกเด้ครับ อยากถืกอยู่ แต่มันได้น้อย มันบ่พอ มันบ่พอค่าน้ำมันรถครับ สิมีเงินเติมน้ำมันรถไปหาเลขบ่บัดนี้ สิตระเวนไปหาเลขคือเก่าบ่ กลับไปคือเก่าครับ ผมไปขอเลขหม่องใด ผมก็ซื้อเลขตัวนั้นเด้ บ่แม่นว่าผมบ่ซื้อครับ ผมเป็นคนหาเลข ผมก็เป็นคนซื้อเช่นกัน เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบ ผมก็ซื้อคือกันครับ ถ้าถืกมาก็ถืกนำกันครับ แต่ถ้าไม่ถูก ผมก็บ่ถูกคือกันครับนี่ แต่ว่าส่วนมากเนี่ย ผมจะซื้อเลขตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวขอหลอเลย ผมก็ได้บ่ได้ซื้อหลาย คำที่ว่าตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ คือใส่คำว่าตรงเป๊ะดูแท้ ลองสังเกตเบิ่งครับ ตั้งแต่คลิปแรกๆ จนถึงคลิปกลางๆ จนถึงคลิปสุดท้าย เลขก็เป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลย สิบ่ให้ผมซื้อเลขตัวเดียวๆ ได้จั่งใดครับ ถามว่ามักบ่เวลาซื้อเลข กะบ่เชิงว่ามักครับ เห็นตัวนี้ก็ชอบ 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 ประมาณนั้นครับ เหมือนกันบ่ ก็เลยซื้อไว้ครับ แต่ส่วนมากเป็นเลขตัวเดียวกันครับ เดี๋ยวผมใส่เบิ่งนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวผมใส่เบิ่งอีกทางหนึ่ง เลขตัวนี้ครับ 56 ผมซื้อทั้งหมดเนี่ยเกือบ 80 ใบ แล้วก็ 8338 ซื้อเกือบ 20 ใบ แล้วก็มี 0330 43 38 58 เลขประมาณนี้ 18 ผมซื้อไว้หลายเด้ ผมซื้อทั้งหมดเนี่ยครับ ประมาณนี้ แต่ไม่มา แต่บ่มา ผมก็ซื้อครับ ซื้อบ่ต่างจากคนอื่นครับ คนอื่นเพิ่นอาจจะซื้อหลายกว่านี้ หรืออาจจะซื้อน้อยกว่านี้ แต่นี่คือผมซื้อ ผมก็บ่ได้คิดว่าผมสิถืกดอก ผมก็บ่ได้คิดว่าสิรวยนะ แต่ว่าผมชอบ ผมก็เลยซื้อ ซื้อไว้ ซื้อไว้ครับ แต่บังเอิญว่ามันก็บ่คุ้ม แต่อย่างน้อยผมก็ช่วยรัฐบาลทุกงวดครับ แต่ละงวดเนี่ย เงินหมดไปกับตัวนี้แหละครับ แต่ละงวด จักสิถืกใหญ่ๆ ยามใดบ่ฮู้ครับ แต่ก็บ่ถืก ถืกจังๆ แล้วถามว่าถืกตัวใดนี่ ลืมให้เบิ่งครับ มันจะมีบางชุดครับที่ผมซื้อไว้แล้วก็ถืก นี่ครับ 769 769เป็นเลขอีหยัง เป็นเลขของหลวงตา56เลขธูปเล่านะครับ เลขธูปของหลวงตา56 169แต่ตอนที่ผมไปซื้อนั่น นี่ผมไปซื้อได้769นี่แหละตัวที่ผมถือ ผมซื้อทั้งหมด100กว่าใบถูกแค่ชุดนี้ชุดเดียวครับ อย่างน้อยผมก็ สิไปหาแนวทางให้ทุกคนได้ชมครับ ถึงสิออกหรือบ่ออกผมก็ไปเหมือนเดิม ผมก็ไปหาเพื่อเราให้โชคครับ บ่แม่นว่าบ่เข้าแล้วผมบ่ไปเด้ ถึงเลขไม่เข้าผมก็ยังไปเหมือนเดิมครับผม ทุกที่ ที่ผมไป บ่แม่นว่าเพิ่นบ่เคยให้เด้ เพิ่นให้ตลอดครับแต่ว่าอาจจะเป็นงวดเว้นงวดหรืออาจจะต่อกัน2งวดหรืออาจจะห่างกัน แต่ที่ผ่านมาผมไปทุกที่ กะเข้าทุกที่เด้ เหมือนกับแม่ฮันนี่ครับ ผมซื้อ560เลขออก61จังซี่นะ นี่ผมก็ซื้อประมาณนี้ครับผมก็ซื้อหลายๆเลขคือกัน แต่ก็ไม่ออกแต่มาออกไอ้ตัวที่เฮาบ่เน้นครับนี่ชุดเดียวนี่69นี่ผมมีชุดเดียว นอกนั้นครับผมก็ซื้อ หลาย นี่56นี่ครับเต็มเลยนี่56นี่ประมาณ เกือบ 70-80 ใบ แต่ถ้าออกมานี่ครับโอ้ย ก็มันเป็นเลขที่ตรงกันครับ ก็เลยมัก เอาเป็นว่า ก็ได้ประมาณนี้ครับแต่ก็ เสี่ยงโชคครับ บ่ฮู้ว่าสิถือหรือบ่ถือแต่ก็เสี่ยงโชคไว้ แต่ถ้าบ่ไป มันก็บ่มีแนวทางให้ทุกคนเบิ่ง แม่นบ่ครับ ก็เลยตะเวนไปหาแนวทางให้ทุกคนดูผมก็ยังจะไปเหมือนเดิมครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีคนเบิ่งบ่แค่นั้นล่ะ แต่อย่างน้อยก็ยังไปเหมือนเดิมครับไปทุกที่ เพื่อเราสิให้โชค เลขนะครับเนาะก็มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ถือว่า เสี่ยงดวงกันไปครับแต่ละงวด ลุ้นกันไปครับ ดีกว่าเลขอัน เลขทุกเลขมีที่มาที่ไปครับถ้าว่าทุกคนเบิ่งจบ ผมขอบอกไว้ก่อนว่าเฉพาะเลขของหลวงตา56เนี่ย ตั้งแต่ผมไปเห็นคลิปเล่ามานะครับ ไม่มีงวดไหนที่ยังไม่เข้า เขามาทุกงวดครับ อย่าเพิ่งตกใจเด้อว่า ตาผมเป็นอย่างคือแดงๆ ตอนนี้เวลาตี 3จะครึ่งแล้วครับผมมานั่งอัดคลิปตอนนี้ผมกำลังว่างครับผมก็เลยมานั่ง เว้าให้ทุกคนได้ฟังครับ ตอนนี้เวลาตี 3 ครึ่งจะตี 4 แล้ว ก็เลยมาเว้าให้ทุกคนได้ฟัง เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณทุกๆคนครับ ที่ติดตามรับชมและก็รับชมมาเลยมากครับ ผมก็จะไปหาเลขเหมือนเดิมครับ ทุกๆที่แหละครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ตัดสินใจนะครับเนาะ มักหรือบ่มักบ่ฮู้ครับ ออกหรือบ่ออกก็บ่ฮู้ครับ แต่ก็ยังจะไปเหมือนเดิมครับ ซื้อ 100 กว่าใบ ถืกอยู่ชุดหนึ่งครับ สี่ใบ ติดลบครับ ติดลบทุกงวด ติดลบทุกงวด ถืกเลขทุกงวด แต่ติดลบทุกงวดครับ บ่มีไผครับ มีผมนี่แหละ โอเคครับ เดี๋ยวรอลุ้นคลิปต่อๆไปครับ เนาะครับเนาะ จะมีที่ไหนบ้าง แต่ถือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าแทบจะไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ งงอีหลี แต่ถ้าเข้าก็เข้าทุกคลิปอีหลีเด้ เหมือนงวดที่ผ่านมาครับ เข้าทุกหม่อง จนบ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดล่ะ แต่คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ แทบจะบ่ค่อยเข้าเลย บ่ต้องว่าเข้าซะดีกว่าเนาะ เพราะว่าพูดไปคนเขาดูเขารู้ว่าคลิปไม่เข้า ก็คือไม่เข้า แม่นบ่ครับ ถ้าเข้าก็คือว่าเข้า เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวตามดูกันต่อไปต่อนะครับเนาะว่ามีที่ไหนเข้าบ้าง ดูไว้เพื่อเป็นตัวอย่าง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 64 ก็อยากให้ทุกคนได้โชคถูกเลขไปนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ เริ่มรู้สึกสิง่วงแล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเจอกันครับว่าผมจะพาไปที่ใดแน่ ติดตามรับชมครับ จักมีคนฟังฮอดหม่องนี้บ่ดอก บ่ถืกเลขแล้วก็เลยสิบ่อยากเบิ่งกันบ่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆ เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ คลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ